รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my ใบขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามี ที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์และไทยทอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการ ฅ-คนรักรถครับแหมมาในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเรามากันแบบว่า 3 คนกันเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะรายการ ฅ-คนรักรถของเราครับต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งภารกิจที่น่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็เป็นภารกิจที่ทอมเชื่อนะครับว่าผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็ผู้ที่หลงรักในรถยนต์ทั้ง 4 ล้อ และมอเตอร์ไซค์2 ล้อ ต้องถูกใจอย่างแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้เรามีอะไรจ้าสาวๆจ๋า
นี่เลยที่จอดกันอยู่ด้านข้างเราทั้งสองคันนะคะ
อลังการมาก
ใช่แล้วนี่คือ superbike แล้วนี่ก็คือ supercar นั่นเอง
วันนี้ supercar กับ superbike
ถูกต้อง
ทั้งสองซูเปอร์จะมาเจอกัน
ใช่แล้ว
งั้นเป็นว่าตอนนี้นะฮะผมว่าเราไปพบกับทั้งสองคนกับ2ซูเปอร์ทั้ง superbike และ supercar กันดีกว่าถ้าพร้อมแล้วเชิญแขกรับเชิญรับเลย สวัสดี
ค่ะมาแล้วมาแล้ว
นี่เหรอ
สวัสดีค่ะ
ไอ้คนนี้ใครอ่ะผมไม่คุ้นหน้าเขาเลยอ่ะ
ทางนี้แบบดูหมองๆไม่รู้จัก
เอาแนะนำตัวนิดนึงคุณเริ่มจากคุณก่อนดีกว่า
ผมดีเจเจมส์ same same like you ครับ I'm not perfect but I'm limited edition
ดีเจเจมส์ชายหนุ่มผู้ที่ชื่นชอบในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ superbike และยังมีประสบการณ์จากการแข่งขันในรายการต่างๆอีกด้วย
ครับผมปราการเสรีดีเลอร์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Top Most Auto Import ครับ
คุณกอล์ฟหนุ่มมาเท่คนนี้เป็นถึงกรรมการผู้จัดการบริษัท Top Most Auto Import และยังเป็นเจ้าของรถยนต์ Nissan GTR R35 คันนี้ด้วยครับ
ดูไม่คิด
แต่ดูยิ่งใหญ่กว่าแกเยอะ
ไม่สนใจไม่สนใจ
เขาวัดกันที่เม็ดเงินใช่ป่ะ
<laughs>
ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะทั้งสองคนมาแบบจัดเต็มแล้วก็มาด้วยความรักในความเร็วทั้งสองคนเลยนะฮะทั้ง superbike และ supercar ครับแต่เราอยากจะรู้ว่าสเปคทั้งสองคันนี้มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจงั้นขอให้ทั้งสองสาวได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
หน่อยได้ไหม
ได้เลย
ว่าทั้งสองคันทั้ง superbike และ supercar มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
งั้นพิมพ์รถขอจองเลย
คันนี้เลยเหรอ
เลือก
พี่ก๊อฟเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนดูพี่ก๊อฟโอเคไหมพี่
โอเค
เอาอย่างนี้ได้ไหมเอาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวโบนัสกับ
เอามาอันนี้ด้วยกันดีกว่าไปนู่นเลยไปเลยเหมือนกัน
เองโอเคปะ
เฮ้ยนายนี่เราช่วยอะไรนายไม่ได้นะเจม
หน้าผมอย่าคิดว่าผมไร้ค่า
แต่จริงๆแล้ว
อีกหลายท่าที่คุณยังไม่เคยลอง
โดยรถคันแรกที่จะมาพูดคุยกันนั้นก็คือ Kawasaki Ninja ซึ่งรถคันนี้ดีเจเจมเขาปรับแต่ง modify อะไรมาบ้างไปชมกันเลยดีกว่าครับ
และตอนนี้ก็มาอยู่กับรถคู่ใจของพี่เจมส์แล้วนะคะ
ครับผม
จะถามเกี่ยวกับรถนิดนึง
คันนี้นะครับคือ Kawasaki นะครับผม Ninja นะฮะรหัสเขาคือ ZX นะครับผม
ZX
ZX นะฮะแล้วก็มีเลข 10 ด้วยครับนะฮะเป็นโมเดลใหม่เลยนะฮะสำหรับปี 2011 นะฮะอันนี้คือโฉมล่าสุดของ Kawasaki ที่ผลิต superbike มาครับคันนี้ครับก็เป็นแบบ 4 สูบนะครับผม 16 วาล์วนะฮะขนาดเครื่องยนต์ก็ย่อลงมาจากรถยนต์ทั่วไปครับขนาด 1,000 ซีซีนะฮะคันนี้ก็มีการปรับแต่ง modify เรียบร้อยแล้วครับก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะฮะในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะก็คือมีการจูนกล่องเพิ่มนะครับผมแล้วก็มีการสั่งกล่องแต่งมาจากญี่ปุ่นปัจจุบันนี้คือรถคันนี้นะฮะมีแรงม้าเพิ่มมาอีก 21 แรงม้าครับเป็น 221 แรงม้า
221 แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่คะ
พีระที่ทำได้นะครับก็ความเร็วปลายฮะ280 แต่ มีพี่ชายครับที่เป็นหัวหน้าทีมนักแข่ง วัดมาแล้วนะครับความเร็วก็ 300 บวกๆครับ
โอ้โหได้ถึง 300 กว่าเลยเหรอะคะอันนี้โอ้โหเรียกได้ว่าทะลุเลย
มาต่อกันเลยกับรถ Nissan GTR R35 ซึ่งรถคันนี้จะมีไฮไลท์แรงเจ๋งมาโชว์กันบ้างนั้นไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะตอนนี้พิมโรสก็อยู่กับพี่ก๊อฟนะคะอยากจะถามเลยว่าเจ้า GTR คันนี้ เป็นรถปีไหนแล้วก็รุ่นไหนคะ
คันนี้เป็น Nissan GTR นะครับปีโมเดล 2011 นะฮะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง V6 3,800 cc นะฮะแรงม้าอยู่ที่สเปค standard มันอยู่ที่ 530 แรงม้าได้ทำการ modify กล่องนะครับก็คือ
จูนกล่องเหรอ
เอาโปรแกรมของกล่องของครอปซึ่งเป็นสำนักแต่งของอเมริกาซึ่งทำ GTR ตอนนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะวิ่ง quarter mile เร็วที่สุดในโลกนะฮะประมาณ เป็น R35 นะฮะเฉพาะ R35 นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 8 วิปลายๆนะฮะก็ได้ทำการอัปเกรด modify กล่องของครอปเข้าไปครับคือมันจะมี Nissan GTR ที่มันเป็นสเปค 2012 นะฮะมันจะอัพแรงม้าขึ้นมาเป็น 550 พอดีรถคันนี้ผมได้ทำการ modify เพื่อที่จะให้มันหนีสเปค 2012 นะฮะได้สเปคขึ้นมาประมาณ 650 ที่เขาเคลมไว้
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคุณผู้ชมครับสำหรับสมรรถนะนะครับแล้วก็การตกแต่งของทั้งสองคันนะครับต้องบอกว่าสุดยอดทั้งคู่เลย
วันนี้นะครับถามว่าพร้อมไหมเนี่ยมารายการนี้นะฮะต้องบอกว่าเกิน 100% ครับ
เกินร้อย ทุกคนกอบพี่ก๊อฟสุดฤทธิ์อ่ะ
ถามพี่ก๊อฟดีกว่าพี่วันนี้กับความเป็น supercar กับนิสสัน GTR พี่พร้อมแค่ไหนครับ
มานี่ก็พร้อม 100% แล้วครับ
พี่มีอะไรจะบอกเจมหน่อยไหมพี่นิดนึงนิดนึงบัฟกันหน่อยบัฟกันหน่อย
เอาเต็มที่เลย
ไม่มีอะไรจะบอกเจอในสนามดีกว่าครับ
เจม
ถ้าพี่พูดอย่างนี้ถ้าผมแพ้พี่นะ
ยังไงครับ
ผมแพ้พี่เลย
มาชมกันต่อในช่วงสุดท้าย ซึ่งตอนนี้ดีเจเจมและคุณกอฟก็ได้เตรียมพร้อมที่จะทำศึกประลองความเร็ว ซึ่งศึกในครั้งนี้ระหว่างนินจาและก็อดซิลล่าใครจะเร็วกว่ากันไปชมพร้อมกันเลยครับ
พี่ก้าวพร้อมไหมคะ พี่เจมพร้อมไหม ไป
เย้ ผ่านไปที่เรียบร้อย
สูสีเลยเนาะ
ถูกต้องแล้วนะฮะ
มันมาก
กับวันนี้กับการนำ GTR มาวิ่งกับ Kawasaki Ninja เป็นยังไงบ้างพี่กับความแรงของเจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้
ก็ต้องยอมรับว่ารถเขาแรงพอสมควร
ด้วย
นี่มาพี่เขาแบบว่าดูเป็นไงก็แรงพอสมควรนะฮะ
ครับ
ผมวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาทดลองนะฮะกับ Nissan GTR R35 ซึ่งบอกตรงๆคุณผู้ชมครับรถผมเนี่ยน้ำหนักเพียงแค่200 กว่าเท่านั้นเองคนไม่เกิน250
นะครับส่วนคันนี้ตันประมาณกว่า2 ตันนะฮะ
ประมาณรวมครับก็รวมๆ2 ตันได้
ประมาณ2 ตันโอ้เรียกว่าความแตกต่างกันระหว่างน้ำหนักนะ
เยอะมากนะฮะแต่ว่าถือว่าสูสีและดูดีมาก
การที่เรามาเจอกันในครั้งนี้มันเหมือนเป็นการทดสอบสมรรถนะมากกว่านะครับเราไม่ได้เอาการผลการแข่งขันอย่างจริงจังนะฮะต้องบอกว่ามาสนุกสนานกัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะฮะกับ
ค่ะสนามบินเบสโอเชียนแอร์พาร์คจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เย้
สถานที่อลังการมาก
เอาละฮะวันนี้เวลาของรายการของคนรักรถคุณจะหมดลงแล้วนะครับวันนี้เราทั้ง 5 คนคงจะลาไปพร้อมๆกันเลยครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะไปกันที่ไหนนะใช่ไหมพี่โรสก็ห้ามพลาดเลยกันละกันนะครับผมเอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อ้าวเดี๋ยวโบนัสกับเจมส์พิมโรสกับกอฟ
ได้ค่ะไม่เอาโบนัสไปก่อนนะ
ส่วนพี่เดี๋ยวเรียกวินมอไซค์ปากซอยพี่ก๊อฟเจอกัน
ผมกลับกับพี่